สวัสดีครับคุณลูกค้าและ FC ผู้ติดตามช่อง TheTooK ToYoTA ทุกท่านครับกลับมาพบกับเซลตุ๊กกันอีกครั้งนะฮะในคลิปนี้ก็เป็นวันสบายๆเป็นวันทำงานวันหนึ่งของเซลตุ๊กนะครับแล้วก็วันนี้มีคอนเทนต์กันอีกแล้วนะฮะเมื่อเช้านี้ผมขับรถมาทำงานถอยจอดเรียบร้อยแล้วกดดับเครื่องยนต์ปุ๊บเท่านั้นแหละ มีเสียงแจ้งเตือนแล้วก็มีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมาบนหน้าจอรถยนต์ผมเลยนะครับว่าเจ้าแบตเตอรี่รีโมทรถยนต์ของผมเนี่ยแบตใกล้จะหมดแล้วแบตอ่อนแล้วผมก็เลย สั่งของจากร้านสะดวกซื้อสั่งถ่านมาเลยนะครับนี่ตัวถ่าน รีโมทนะครับ55 บาท เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะครับว่า จะเปลี่ยนแบตเตอรี่รีโมทรถยนต์เราเนี่ยต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างหรือเปล่ามันยุ่งยากไหมเปลี่ยนยากไหมต้องแบบ ไปที่ร้านเขาเปลี่ยนให้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนกันดีกว่านะครับ ไปเราไปเปลี่ยนกันเลยดีกว่าครับผม มาครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกุญแจรีโมทกันก่อนนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเราต้องดึงสลักกุญแจตัวนี้ออกมาก่อนนะหน้าตากุญแจของรถของผมเนี่ยเป็น COROLLA ALTIS ปี 2016 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโฉมหน้าตากุญแจตั้งแต่ปี 2014 จนถึงปีประมาณ 2018 2019 ประมาณนี้นะครับ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะถ้าเป็นแบบ Push Start หรือไม่ก็เป็น CAMRY ก็จะเป็นโฉมก่อนที่เป็นตัวถัง TNGA นะครับ ก็หน้าตากุญแจ Push Start ก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะครับ เวลาเปลี่ยนพอดึงสลักกุญแจออกมาแล้วใช่ไหมครับสังเกตมันจะมีตัวนี้อยู่เห็นไหมตัวสลักนี้ของผมมันจะเย็นๆหน่อยนะ แต่ถ้าใครก็ตามที่ค่อนข้างถนอมหน่อยก็หากระดาษ หรืออะไรก็ตามมาห่อตรงนี้ก็ได้ครับเพราะผมจะใช้ตัวเนี้ยเพราะเราเอาของที่มีอยู่แล้วนะครับมาใช้ในเรื่องของการเปลี่ยนนะ ผมก็จะเอาตัวนี้เสียบเข้าไปตรงรูตรงนี้ครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีรูอยู่ พอเสียบไปปุ๊บเราก็ค่อยๆบิดครับ บิดปั๊บเนี่ยออกแล้ว เห็นไหม พอออกมามันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับนี่ ฝาหลุดออกมาเรียบร้อย ทีนี้ผมก็จะใช้ตัวนี้ครับมันจะมีตัวเข็มขัดปิดไว้อยู่นะ ผมก็จะเอาตัวนี้แหละครับค่อยๆ แงะออกมานี่ งัดมาครับ ใช้ของที่มีอย่างที่ผมบอก เรามี ของที่มีอยู่แล้วนี่เห็นไหม ถ่านนะครับมันก็จะมีสเปคบอกอยู่นะ CR 2032นะครับนี่ ผมก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนี่ CR 2032อ่ะเดี๋ยวแกะเลย <laughs> แกะกันเลย อึ๊บได้แล้ว อุ้ยหลุด <laughs> ได้มาแล้วครับ ตัวถ่านนะ ผมก็เล็งเลยของเดิมอยู่ทรงอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้ดึงซ้ายออกมาครับ นี่กดถูซ้ายออกมาสัญลักษณ์บวกอยู่ด้านบนนะ นี่ผมก็ตามตำแหน่งเลยครับ กดลงไป ให้สัญลักษณ์บวกอยู่ตำแหน่งเดิมปึ๊บ นี่ขั้วบวกขั้วลบ อ่ะ นี่ครับ ใส่เรียบร้อยทีนี้ผมก็เอาตัวเข็มขัด มาใส่ไว้ ในตำแหน่งเดิม อันที่จริงอะถ้าเปลี่ยนบ่อยๆแป๊บเดียวครับ เปลี่ยนง่ายมากเนี่ย เสร็จละ ปึ๊บประกบ ปึ๊บเรียบร้อย ไฟติดเนี่ยครับ กดล็อกรถปลดล็อกรถโอเค ไฟติดปกติฐานนี้ก็เก็บเข้าที่แล้วก็ ไปแยกทิ้งขยะที่เป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เรียบร้อยแล้วก็ใส่ตัวนี้ สลักปุ๊บนี่เรียบร้อยครับ เปลี่ยนง่ายมากเลย <laughs> นะฮะทีนี้ผมก็จะให้ดู ของรุ่นใหม่ๆด้วยนะอย่างนี้เลย นี่ก็จะเป็นตัวกุญแจ รีโมท CAMRY All New CAMRY โฉมใหม่เลยนะครับเดี๋ยวผมดูซิว่า สลักเหมือนกันไหมดึงสลักออกมามีเหมือนกัน แล้วก็เหมือนจะมีตัวรูข้างในครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ มันมืดมากเลยอ่ะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวขอเร่งแสงหน่อย เห็นไหมครับมันจะมี สลักอยู่ข้างใน เนี่ย ตัวนี้เลย เนี่ยตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ย สลักมันจะคล้ายๆของผมเลยก็คงใช้อารมณ์แบบเดียวกันเพราะปลายกุญแจมันก็จะแหลมๆเหมือนกันเห็นไหมปลายมันจะแหลมๆเสียบเข้าอย่างเงี้ย แล้วก็บิด ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครกลัวนั่นก็หา กระดาษทิชชู่ หุ้มไว้หน่อยก็ได้นะครับ ประมาณนี้ เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยน แบตเตอรี่รีโมทรถยนต์นะครับ แบบประหยัดประหยัดเลยเนี่ยผมแค่ซื้อมาเปลี่ยน55 บาทเท่านั้นเอง เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวกุญแจ รีโมทรถยนต์นะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยใช้งานยาวๆเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ผมได้ พาไปเปลี่ยนแบตเตอรี่รีโมทรถยนต์นะฮะก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนไม่ยากนะครับ ก็ซื้อถ่านจากร้านสะดวกซื้อมา 55 บาทเท่านั้นเองนะครับไม่ถึง100นะครับผมก็ไม่มั่นใจว่าไปเปลี่ยนที่ร้านเขาคิดเท่าไหร่นะ แต่นี่ผมก็ลองเปลี่ยนเองลองดูตามคู่มือนะครับแล้วก็มาลองเปลี่ยนแล้วก็มา แนะนำวิธีการเปลี่ยนให้ทุกท่านได้รับชมกันว่ามันเปลี่ยนยากไหมหรือว่าฉันจะไปให้ร้านเขาทำดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับก็เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับทีนี้ลูกค้าหลายท่านก็จะมีคำถามนะครับว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่รีโมทครั้งหนึ่งเนี่ยมันอยู่ได้นานไหม ถ้าเอาตาม ที่ผมใช้นะครับรถผมใช้งานทุกวัน นะฮะแบตเตอรี่ตัวถ่านที่เปลี่ยนไปเนี่ยเปลี่ยนใช้งานมาแล้วปีนี้เข้าปีที่4นะครับ4ปีนะครับสำหรับตัวแบตเตอรี่รีโมท นะฮะใช้มา4ปีจนแบบมันขึ้น สัญญาณเตือนนะครับแต่ที่จริงมันเตือนมานานแล้วล่ะนะครับแต่ว่ามันเริ่มเตือนบ่อย <laughs> ก่อนหน้านี้นานๆจะเตือนทีหลังๆมานี่เริ่มเตือนทีนะครับก็เลยอ่ะไหนๆก็ได้ไหนก็เปลี่ยนเลยละกันนะครับผมก็ของผมใช้มา4ปี ซึ่งผมมองว่า4ปีเปลี่ยนที55บาทผมว่ามันก็โอเคอยู่นะมันก็ไม่ได้แพงไม่ได้อะไรมากจนเกินไปนะครับแล้วก็ยิ่งถ้าเป็น ประเภทรีโมทที่เป็นไม่ใช่แบบ push start อ่ะ เป็นแบบกด start บิด start อ่ะ อันนั้นอ่ะใช้ยาวครับใช้ยาวจนลืมอ่ะผมบอกเลย <laughs> กว่าแบตจะหมดเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยมันจะยังไม่ได้ดึงพลังงานตลอดเหมือนตัวกุญแจที่เป็นระบบ push start เพราะว่าตัวกุญแจที่เป็นระบบ push start นะครับเขาจะต้องดึงพลังงานจากตัวถ่านนะมาเขาเรียกว่ากระจายสัญญาณความแรงของสัญญาณนะครับเพื่อให้มันถึงตัวกล่องควบคุมที่มันอยู่ในตัวรถนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นกุญแจแบบชนิดที่เป็นแบบบิดสตาร์ทที่เป็นกุญแจรีโมทธรรมดาทั่วไปเนี่ยอันนั้นน่ะ กว่าเขาจะใช้ในเรื่องของการ ดึงพลังงานมาใช้ก็คือตอนเรากดเนี่ยแหละกดล็อกรถปลดล็อกรถอะไรประมาณนี้แต่อันเนี้ย ต่อให้เราไม่ได้กดล็อกรถปลดล็อกรถนะครับถ้าเป็นแบบ push start เนี่ยมันก็จะดึงพลังงานอยู่ตลอดแต่มันก็ไม่ได้ดึงมากมันก็ดึงพลังงานอ่อนๆนั่นแหละนะครับก็ดูอ่ะผมใช้มาประมาณ4ปีผมเปลี่ยนที <laughs> นะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่รีโมทรถยนต์นะครับก็ลองไปดูนะครับหรือใครก็ตามที่อาจจะไม่ได้ใช้รถรุ่นเดียวกับผมนะก็ลองไปดูตามคู่มือแต่ผมมองว่าหลักการเปลี่ยนเนี่ยผมว่าจะคล้ายๆกัน ไม่น่าต่างกันนะครับก็ลองไปทำกันดูนะครับ ประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยนะไม่แพงแล้วก็มันก็ได้ความสนุกได้ความรู้ด้วยว่าเอ้ยมันก็ทำเองได้ไม่ยากนะครับก็สนุกไปอีกแบบนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับมาแนะนำกันสนุกสนุกกัน <laughs> นะครับ ก็ หากชื่นชอบคลิปนี้นะครับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับช่องเซลตุ๊กด้วยนะครับ TheTooK TOYOTA นะครับจะได้ช่วยเพิ่มการมองเห็นนะฮะจะได้เวลาผมลงคลิปใหม่ๆหรือมีคอนเทนต์ใหม่ๆมีรถรุ่นใหม่ๆของ TOYOTA ที่จะเปิดตัวนะครับผมก็จะเอาข้อมูลมาแชร์ ทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่อง TheTooK TOYOTA นะครับ หรือหากท่านใดสนใจมีโครงการจะออกรถยนต์คันใหม่นะครับผมอยากสอบถามข้อมูลตัวรถอยากสอบถามโปรโมชั่นนะครับผมสามารถติดต่อมาได้นะครับช่องทางการติดต่อของเซลตุ๊กนะครับเบอร์โทร 0618213464 Line ID TWOK8110 นะครับสามารถติดต่อสอบถามทักเข้ามาได้เลยนะฮะยังไงวันนี้เซลตุ๊กขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปต่อไปเซลตุ๊กจะมีคอนเทนต์อะไรมาเสิร์ฟจะมี รีวิวรถรุ่นใหม่ๆรุ่นไหนหรือจะมีคำแนะนำวิธีการใช้งานของรถ อะไรมาแนะนำนะครับก็ ติดตามช่อง TheTooK TOYOTA ไว้ได้เลย คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ